กระท่อมกัญชานี่ก็ได้ปลดนะครับออกมาจากพรบยาเสพติดนะครับใช้เพื่อ เป็นทางการศึกษาเป็นทางอาหารและยาเท่านั้น นะครับเพราะนั้นในบ้านของสัตว์มะเขือเนี่ยก็นับว่าเป็นโอกาสที่โชคดีนะครับที่ทางสภ.เมืองสภ.ศรีมโหสถนั้นได้เข้ามาดำเนินการนะครับปัญหายาเสพติดจะหมดไปหรือไม่หมดไปนั่นนะ ไม่ใช่เพราะส่วนราชการอย่างอำเภออย่างสภ.ศรีมโหสถหรืออย่างสถานศึกษาหรืออย่าง คนที่เป็นหน่วยราชการนะครับเข้ามาดำเนินการก็คงไม่ได้หมดจากพื้นที่ไปเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับจุดที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านของตัวเองจะต้องทำไมครับต้องดูแลลูกหลานของตัวเอง ครอบครัวเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับศึกษาถ้ามีค้าก็ต้องปราบปรามนะครับผู้ที่มีหน้าที่ปราบปรามก็คือทาง
แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรนะตามยุทธศาสตร์ของชาตินะครับของชาติเลยไม่ใช่ของจังหวัดของชาติของชาติเลยนะครับ นะมีการดำเนินการ เป็นเฟสแรกแล้วนะครับเฟสแรกแล้วเราทำมาแล้วนะครับเฟสแรกเราทำที่ บ้านโคกปีบนะครับนะบ้านโคกปีบเรานะครับใช้เวลาดำเนินการประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนนะครับมันมีขั้นตอนต่างๆนานานะครับขั้นตอนต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเป็นคนบอกกำหนดให้
ทำให้หมู่บ้านของเรานั้นได้ขาวนะครับถึงจะไม่ขาว100%แต่ว่าก็มันให้มันเคลียร์พื้นที่
ถึงความเป็นมา
หายาเสพติดของ ประเทศเรานะครับก็ในทุกยุคทุกสมัยนะครับท่านก็จะเห็นทำให้อนาคต ของประเทศโดยเฉพาะเยาวชนที่จะต้องเติบโตไปเป็น ใน
ตำบลโคกปีบนะครับ ท่านต่อไปท่านธวัชชัยภูพับ อำเภอศรีมโหสถ นะครับ ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรศรีมโหสถ
ไม่ได้เรียนพิเศษหรอกครับแต่จะทำยังไงไม่ให้เหตุมันเกิดสำคัญ สำคัญมาก สำคัญมาก